ฝนตกหนักมากค่ะ พอโดนฝนแตกหมดเลย ฝนตกสองวันสองคืนดีเปรสชั่นเข้านะคะ ที่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดค่ะ ต้องใส่ชุดอวกาศอย่างนี้ละค่ะ ถ้าไม่ใส่ชุดอย่างนี้ไปไหนไม่ได้เลย ทั้งตกทั้งแฉะค่ะ ตกทั้งวันทั้งคืนมาสองวันแล้วค่ะ เล้าไก่ก็แฉะหมดเลย ดูไก่น่าสงสารไม่มีที่ไปแล้ว ตรงนู้นก็เป็นบ่อปลา ตรงนี้ก็พอได้อาศัยนิดหน่อย ดูสิ เหยียบที่ใส่ข้าวพังหมดแล้ว โอ้โห หนูเอ๋ย ดูสิคะ ไก่ก็รอกินข้าว เจ้าของก็ออกไปยังไม่ได้เพราะมันแฉะ รอสักนิดก่อนนะ ฝน พอโดนฝนแตกหมดเลย ใกล้จะสุกพอดี แฉะมากเลย ดูสิคะ จะตกอย่างนี้อีกสักสองสามวันนั่นแหละค่ะ ถนนเฉอะแฉะหมดเลย ฝนตกหนักมากค่ะ ตอนนี้ กำลังหนัก แฉะมากไปไหนไม่ได้เลยค่ะ โอ้โห ต้องอยู่แต่ในบ้าน ต้องกินไข่ต้มกันแล้วค่ะ ต้องกินแกงหน่อกันแล้วค่ะ ตอนนี้หน่อไม้ขึ้นเต็มเลย หน่อไม้ขึ้นเต็มเลยนะคะ ดูสิคะ หน่อไม้ ไปสับมาเมื่อเช้านี้ค่ะ ดูสิคะเฉอะแฉะไปหมดเลย แฉะไปหมดเลย ไปไหนไม่ได้เลยค่ะ ฝนตกหนัก ก็อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนมาแล้วสองวันแล้วค่ะ สองวันเต็มๆแล้วค่ะ แฉะมาก ดูสิคะ ขนุนยังแตกเลยค่ะ โดนฝนค่ะ โดนฝนค่ะ ขนุนแตก